ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้เร่งสานการเตรียมพร้อมสังคมไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ค่ะ เมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายณัฐวุฒิ เพชรพรหมสอนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ประธานชมรมผู้สูงอายุ กรรมการและสมาชิกทั้ง แปด อำเภอ ร่วมประชุมรับฟังความคิดเห็น เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ ณ หอประชุมศาลากลางจังหวัดเพชรบุรี นายณัฐวุฒิ เพชรพรหมสอนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเปิดเผยว่า ประเทศไทยจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มตัว และรัฐบาลได้กำหนดให้สังคมผู้สูงอายุเป็นวาระแห่งชาติ และได้สานต่อแผนปฏิบัติการด้านผู้สูงอายุ เพื่อเตรียมพร้อมสังคมไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ โดยเฉพาะความห่วงใยท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้า เร่งขับเคลื่อนให้ผู้สูงอายุได้ฉีดวัคซีนให้ครบ สอง เข็ม หรือเข็มบูสเตอร์เข็มที่ สาม และเข็มที่ สี่ นอกจากนั้นเพื่อเป็นการเสริมสร้างความสุขให้ผู้สูงอายุ ทางชมรมผู้สูงอายุจังหวัดเพชรบุรี ได้เตรียมการเพื่อจัดกิจกรรมในช่วงเดือนเมษายน ให้ผู้สูงอายุได้รับประโยชน์ที่จะมีผู้สูงอายุกว่า หนึ่งพันสองร้อย คน เตรียมพร้อมการป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยทั้งการคัดกรองการตรวจ เอ ที เค นอกจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้กล่าวเพิ่มเติม ถึงการจัดกิจกรรมหรือการทำสาธารณประโยชน์ของชมรมผู้สูงอายุที่ยังขาดปัจจัยด้านงบประมาณว่า ได้ให้ชมรมผู้สูงอายุทั้ง แปด อำเภอ เขียนโครงการร่วมกับทางจังหวัด ซึ่งจะได้ขับเคลื่อนให้ทางท้องถิ่นจังหวัด ผู้บริหารท้องถิ่น ดำเนินการด้านสนับสนุนงบประมาณค่าใช้จ่ายต่างๆ เพื่อให้การขับเคลื่อนสร้างคุณภาพชีวิต มีการสันทนาการที่จะส่งผลทำให้ผู้สูงอายุไม่เป็นโรคซึมเศร้า ได้ออกจากบ้านมาร่วมทำกิจกรรมรวมกลุ่ม ซึ่งเบื้องต้นอย่างน้อยหากมีการสนับสนุนวัตถุอุปกรณ์ หรือส่งเสริมกีฬาการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุเช่น กีฬาเปตอง จะช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้ผู้สูงอายุอยู่อย่างมีความสุข และทั้งหมดนี้นะคะก็คือการรายงานสถานการณ์ข่าวภายในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่อง สี่ เจียนตึงเคเบิลทีวี หรือผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆในทางเพจ Facebook Instagram YouTube Twitter และ TikTok ได้ที่ GTVnews cabletv หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร ศูนย์ หก สอง เก้า หก ห้า สอง สี่ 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 ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ